เดี๋ยวนะเสี่ย ก็ไหนเราตกลงกันแล้วไง ถ้าเสี่ยเจอพระเสี่ยจะคืนผม แลกกับการที่ผมจัดการไอ้เสือหาญให้
ใครบอกมึงวะ ทำไมกูจำไม่ได้
มึงจะจัดการกูอย่างนั้นเหรอไอ้กฎ
ไอ้หาญ
นั่นไง มันมาแล้วไปจัดการกันมันสิ
มึงอย่าอยู่เลยกฎ โถ่เว้ย มึงจะหนีไปไหนวะ
ขอโทษครับเฮีย ไม่นี่ เฮีย นั่งเฉยๆสิครับเฮียยุกยิกไปยุกยิกมาอย่างเงี้ยถ้ารองเท้าไม่เงาจะมาโทษจุนไม่ได้นะ โอ้ยิ้มอีก เป็นพวกซาดิสนี่หว่าชอบใช้ความรุนแรง เอาวะ เพื่อเงินจุนทำได้ เอาเฮ้ยเฮียเอาไอ้เจ๊ ชักดาบกูอีก
ไอ้กฎมึงจะหนีไปไหน
ลูกพี่กด ไอ้เสือหาญ การนะต้องรีบไปบอกพี่ทิศ พี่ทิศ
จะรีบไปตามควายที่ไหน
ใช่ผมกำลังรีบไปตามควาย ไม่ใช่ครับผมรีบ
อ้าวนายนี่เองจะรีบไปไหน
ผมมันจะไปตามพี่ทิศเพราะว่าตอนนี้ลูกพี่กดกำลังสู้กับเสือหาญอยู่
ที่ไหน
ไอ้กฎ กูรอวันนี้มานานแล้วไอ้กรด วันที่กูจะได้ฆ่ามึงด้วยตัวของกูเอง เตโชกสินัง
นะโมพุทธายะ
มึงเก่งนักเหรอไอ้กฎ มหาเตโชกสินัง กูนึกว่ามึงจะแน่ อย่าอยู่เลยมึง ใครมาใส่กูวะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ